สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดบ้านอ๊อด คีรีบูนใช้ชีวิตเรียบง่ายหลังทิ้งวงการเพลงก่อนเสียชีวิตเรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลงไทยเมื่อนักร้องดังยุค 80 อย่างอ๊อด คีรีบูนเสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งสมองในวัย 57 ปีโดยทางครอบครัวของอ๊อด คีรีบูนได้จัดพิธีรดน้ำศพณศาลา 2 วัดเขมาภิรตารามวรมหาวิหารจังหวัดนนทบุรีซึ่งบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างโศกเศร้าโดยมีทั้งคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมอ๊อด คีรีบูน อ๊อด คีรีบูนผู้ที่มีเสียงอันไพเราะนุ่มลึกจนได้ฉายาคอ7ชั้นแห่งวงการเพลงไทยยุค 80 อ๊อด รณชัยถมยาปริวัติหรือที่รู้จักกันในนามอ๊อด คีรีบูนเจ้าตัวเคยเปิดใจว่าที่เรามาเป็นครูเพราะตั้งใจมาเอาประสบการณ์เราจะมาสร้างเทคนิควิธีการที่ไม่น่าจะมีใครเหมือนและไม่น่าจะเหมือนใครด้วยความที่เราไม่มีพื้นฐานด้านนี้เลยงงๆผมก็เลยเลือกที่จะไปงงกับคนวัยเยาว์อนุบาลเหมือนเริ่มต้นไปพร้อมๆกันกับเขาด้วยแต่พอเป็นครูอนุบาลจริงๆกลับกลายเป็นด่านอรหันต์เป็นด่านที่ยากมากเพราะการสอนเขาเราไม่สามารถใช้คำพูดที่เยอะได้ในการอธิบายเขาจะงงๆแต่พอพูดน้อยๆเขาก็ไม่เข้าใจเวลาไม่มีตังค์ผมก็จะไปร้องเพลงยังชีพตามร้านคอฟฟี่ช็อปหรือตามต่างจังหวัดพอให้เป็นทุนอยู่ได้เขามาจ้างเราให้ไปร้องอาทิตย์หนึ่งเราก็นับบวกลบคูณหารแล้วเราอยู่ได้ก็โอเคเพราะลำพังอาชีพครูอย่างเดียวผมก็อยู่ไม่ได้แต่เราก็ต้องทนทนเพื่อที่จะปั้นให้การศึกษาที่เราวาดฝันเอาไว้มันเกิดขึ้นเหมือนในความคิดเราคือทุกวันนี้ก็ไม่ได้กลับมามีฐานะอะไรมากนะอย่างบ้านก็ไม่มีอะไรแต่ที่มันสวยงามเพราะธรรมชาติมันทำให้สวยแต่วันนี้สิ่งที่กลับมาคือทำไมเดี๋ยวนี้งานจ้างกลับมาเยอะงานมีตลอดเหมือนนักร้องดังมีงานร้องคอนเสิร์ตอย่างเวลางานงานหนึ่งไปร้องเยอะกว่าตอนที่เป็นนักร้องดัง 7-8 เท่ามีทั้งงานร้องอีเวนต์เปิดตัวหมู่บ้านงานวันเกิดวันนี้เพื่อนๆในคอนเสิร์ตจะมาร่วมแจมด้วยคุณต้นแม็กอินทอสสายชนดิอินโนเซนต์จืด Forever มากันพร้อมหน้าเดี๋ยวผมจัดโชว์เมดเล่ให้เลยครับศิลปินสมัยก่อนเขาจำหน่ายผลงานกันไม่ได้จำหน่ายหน้าตาอย่างสมัยนี้มีคนเคยบอกว่าเวลาคนดังแล้วจะมีราศีจับซึ่งผมมองว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะผมรู้ตัวดีว่าไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีอะไรเลยที่เราดังมาได้มันดังมาจากผลงานของเราจริงๆเดี๋ยวมันจะเหมือนอ๊อด คีรีบูนในยุคหนึ่งที่พอขึ้นไปแล้วมันถึงรู้ว่ามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงศิลปินทุกวันนี้คุณควรลองกลับไปถามตัวคุณเองว่าคุณมีความสุขจริงกับการที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าใครก็อยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์กันทั้งนั้นแต่เราต้องเป็นในสิ่งที่เราได้เป็นด้วยตนเองและมีความสุขกับสิ่งที่ทำไปพร้อมๆกันขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ